สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ 7 เมษายน 2568 เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกัน 3 เวลาด้วยกันค่ะ 8 โมงเช้า บ่าย 2 โมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนทวีรัตน์ จิรดิลกค่ะ
อยู่กับผมมนชัย วงศ์กิติไกรวัลครับ คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ID Application ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับที่ YouTube Channel TNN Online คุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ วันนี้เรามาดูคาดการณ์เศรษฐกิจสำหรับเม็ดเงินที่จะสะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์บางสำนักเศรษฐกิจมองว่าจะเกิดเม็ดเงินสะพัดถึงแสนล้านบาท บางส่วนมองว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวและก็ข่าวเชิงลบกับภาคการท่องเที่ยว อาจจะทำให้ตัวเลขรายได้หายไปถึง 13% รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามกับเศรษฐกิจ Insight นะครับ
ให้คุณบุญชัยเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูจีนกันหน่อยนะคะ ที่เขาแสดงจุดยืนค่ะ ต่อต้านมาตรการภาษีจากฟากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ล่าสุดค่ะ จีนได้ประกาศจุดยืนต่อต้านมาตรการภาษีของอเมริกา ซึ่งบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นการรังแกทางเศรษฐกิจ แถลงการระบุค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาสหรัฐเนี่ยได้อ้างเหตุผลสารพัดค่ะเพื่อเรียกเก็บภาษีกับประเทศคู่ค้าทุกรายรวมถึงจีน ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิ์และผลประโยชน์อันชอบธรรมของประเทศต่างๆอย่างร้ายแรง ฝ่าฝืนกฎระเบียบขององค์การการค้าโลกหรือ WTO ทำลายระบบการค้าพหุภาคีที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎเกณฑ์และบั่นทอนเสถียรภาพของระเบียบเศรษฐกิจโลกทางรัฐบาลจีนขอประณามอย่างรุนแรงและคัดค้านอย่างเด็ดขาด แถลงการจุดยืนของรัฐบาลจีนก็ระบุว่าการกระทำของสหรัฐละเมิดหลักการพื้นฐานทางเศรษฐกิจและบรรทัดฐานตลาด ไม่เคารพผลลัพธ์ที่สมดุลจากการเจรจาการค้าแบบพหุภาคี และมองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่าสหรัฐได้รับประโยชน์มหาศาลจากการค้าระหว่างประเทศมายาวนาน การใช้ภาษีเป็นเครื่องมือกดดันอย่างสุดโต่งเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ถือเป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนของการกระทำฝ่ายเดียว การกีดกันทางการค้าและการรังแกทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้สหรัฐกำลังใช้มาตรการภาษีเพื่อล้มล้างระเบียบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศที่มีอยู่ โดยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตนเองเหนือผลประโยชน์ร่วมของโลก และยอมเสียสละผลประโยชน์อันชอบธรรมของประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อสนองวาระอำนาจนิยมของตน สำนักข่าวซินหัวก็รายงานค่ะว่าแถลงการก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนและสหรัฐควรเป็นไปในลักษณะที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยสหรัฐควรตอบสนองต่อความคาดหวังร่วมของประชาชนทั้งสองประเทศและทั่วโลกเพื่อรักษาผลประโยชน์พื้นฐานของทั้งสองฝ่าย สหรัฐควรยุติการใช้ภาษีเป็นอาวุธ กดดันการค้าและเศรษฐกิจจีนและหยุดทำลายสิทธิในการพัฒนาอันชอบธรรมของประชาชนจีน ในฐานะประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกและตลาดผู้บริโภคใหญ่อันดับ2ของโลก จีนจะเปิดประเทศสู่โลกภายนอกกว้างขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร โดยจีนจะเดินหน้าขยายการเปิดกว้างเชิงระบบในด้านกฎระเบียบข้อบังคับ การบริหารจัดการและมาตรฐานต่างๆ อย่างมั่นคงดำเนินนโยบายเสรีการค้าและการลงทุนระดับสูง และสร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ระดับแนวหน้าที่เน้นกลไกตลาด ยึดหลักกฎหมาย และมีความเป็นสากล เพื่อแบ่งปันโอกาสการพัฒนากับโลกและบรรลุผลประโยชน์ร่วมกัน อย่างไรก็ตามค่ะจีนออกมาตรการดังกล่าวเพื่อตอบโต้นะคะต่อการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ในอัตรา 34% ต่อสินค้าที่นำเข้าจากจีน เมื่อรวมกับมาตรการเรียกเก็บภาษีที่สหรัฐบังคับใช้กับจีนอยู่แล้วนะคะ จะทำให้จีนต้องเผชิญกับอัตราภาษีรวมจากสหรัฐสูงถึง 54% ค่ะ
และเช้าวันจันทร์ที่ 7 เมษายนนี้ไม่ใช่ห้วงเวลาที่ดีของตลาดทุนในเอเชียเลยครับ อย่างดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นก็ติดลบไปถึง 8% ล้อไปกับตลาดหุ้นของยุโรป ดัชนีต่างๆติดลบไปประมาณสัก 5% ดาวโจนส์แล้วก็ S&P 500 ติดลบ 5-6% นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่นะครับ และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเย็นวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น บอกว่าเขาไม่อยากจะทำให้หุ้นตกสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องใช้ยากับเศรษฐกิจเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา คงจะต้องรอติดตามท่าทีของทั้งอเมริกากับจีนต่อเนื่องต่อไปด้วยครับ พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ครับ มหาเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทยใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าทั่วโลกต่างรู้จักเทศกาลนี้แล้วเป็นความหวังของภาคการท่องเที่ยวไทยเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวถือว่าเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่ยังขับเคลื่อนอยู่แล้วก็เห็นการเติบโตอย่างชัดเจนแต่มาปีนี้ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าจังหวะของประเทศไทยอาจจะสะดุดเล็กน้อยจากกรณีการเกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมาแล้วส่งผลกระทบมาถึงบางจุดในกรุงเทพมหานครทำให้มีนักท่องเที่ยวบางส่วนไม่มั่นใจที่จะมานะครับแต่โดยรวมแล้วยังเชื่อว่าสงกรานต์ปีนี้จะคึกคักครับดูจากกราฟิกแรกก่อนครับ คุณผู้ชมครับมีประมาณการที่น่าสนใจจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยย้อนดูภาพรวมก่อนช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2568 ตัวเลขเป็นอย่างไร ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเกือบ 10 ล้านคนครับ 950,000 คน ขออภัยครับ 9,500,000 คน ปรับเพิ่มขึ้นอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ประมาณสัก 2% คิดเป็นรายได้เข้ามาในประเทศมากกว่า 460,000 ล้านบาท แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือเป้าเดิมที่เราเคยตั้งไว้ มองว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาไทยมา 38 39 ล้านคน ยังจะเป็นเป้านี้อยู่หรือไม่ พร้อมกับตัวเลขของรายได้จากการท่องเที่ยว 3 ล้านล้านบาท บางส่วนหวังไว้ถึง 3.5 ล้านล้านบาท ถึงหรือเปล่าก็คงจะต้องมาดูในรายละเอียด เพราะว่าถ้ามาเจาะมาดูนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยเยอะที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเบอร์หนึ่งก็ยังเป็นไปตามเป้าหมายก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน เบอร์ 2 คือมาเลเซียครับ ซึ่งมาเลเซียก็จะมาในลักษณะมาจากชายแดนขึ้นมาเที่ยวที่หาดใหญ่ขึ้นมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร มาเลเซียมักจะติดในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับ ถัดมาก็คือรัสเซีย รัสเซียตอนนี้จะเห็นที่พัทยาเห็นที่ภูเก็ตเห็นที่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆต่างๆเขาก็มาเที่ยวไทยค่อนข้างเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดของอินเดียครับอินเดียเป็นประเทศที่คนหนุ่มคนสาวยังเยอะกำลังในการบริโภคก็ยังดี และประเทศที่น่าสนใจอีกประเทศก็คือเกาหลีใต้ ที่มาเที่ยวในประเทศไทยมาสัมผัสวัฒนธรรม มาสัมผัสสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารท้องถิ่นของเราด้วยครับ ดังนั้นสิ่งที่น่าคิดก็คืออะไรล่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวประเทศไทยเยอะ ก็จะมีการงดเว้นข้อธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆ รวมถึงมาตรการที่ทำให้เขามาท่องเที่ยวไทยได้ดีขึ้น ทั้งการยกเว้นบัตรตม.6 นะครับ รวมถึงฟรีวีซ่าในหลายประเทศด้วยกันที่ทำให้เขาตัดสินใจมาเที่ยวในไทย 3 เดือนแรกไตรมาสแรกตัวเลขยังดูดีอยู่เติบโตนะครับสำหรับฝั่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ 2% ครับ ดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ คุณผู้ชมครับทีนี้ ฝั่งของเทศกาลสงกรานต์บ้างล่ะครับ เทศกาลสงกรานต์ที่ทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดี และเราก็มักจะเห็นภาพข่าวนะครับ กระจายไปตามสื่อต่างๆ ชาวต่างชาติที่เขาตั้งใจมาเที่ยวแทบจะทั้งเดือนในเดือนเมษายน ลางานกันมาใช้พักร้อนกันมา นี่ก็จะเป็นเทศกาลหนึ่งที่ดึงดูดเม็ดเงินได้เยอะครับ เพราะว่า ชาวต่างชาติที่จะมาเที่ยวสงกรานต์คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะเติบโต 8% แล้วรายได้เป็นเท่าไหร่ ในมุมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ 26,500 ล้านบาท มุมมองเรื่องของเงินสะพัดกับรายได้นะครับ มันก็จะมีโมเดลมันมีวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละสำนักเศรษฐกิจ แต่ฝั่งของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์มองว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวช่วงสงกรานต์ครับเกือบ 480,000 คน ก็ถือว่าสร้างรายได้ไม่น้อยนะครับ ผู้เยี่ยมเยือนชาวไทย คนไทยที่เดินทางทั่วประเทศไปเล่นน้ำสงกรานต์มีไม่น้อยกว่า 4,400,000 คน เพิ่มขึ้น 6% รายได้สร้างในช่วงสงกรานต์นี้ 20,000 กว่าล้านบาท และเป็นรายได้เข้าประเทศไม่น้อยครับ ส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองเรื่องของผลกระทบแผ่นดินไหวที่มีต่อตัวการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์เป็นอย่างไร มองว่าผลกระทบจะน้อยหน่อยนะครับ นั่นเป็นมุมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ยังมองค่อนข้างเป็นบวกพอสมควรสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ทีนี้เรามาไล่เรียงชุดข้อมูลถัดไปกันต่อนะครับ สงกรานต์ปีนี้จะยังคึกคักอยู่ แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดแล้วพฤติกรรมการใช้จ่าย พฤติกรรมผู้บริโภคเป็นอย่างไรดูในกราฟิกถัดไปนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้อาจจะต้องยอมรับว่าโจทย์ทางเศรษฐกิจ โจทย์แล้วก็วิธีการมองทางเศรษฐกิจ มันจะต้องดูให้ค่อนข้างชัด อย่างพฤติกรรมผู้บริโภคในช่วงสงกรานต์ปี 68 นี้ ในมุมของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยมองอย่างไรบ้าง ซึ่งทางหอการค้าไทยไปสำรวจมาแล้ว ปรากฏว่า คนไทย 70% จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ 30% จะไม่ไปครับ ฝั่งที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ถ้าเป็นไปตามที่คาดนี้นะครับ เวลาไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็จะมีทั้งค่าเดินทาง ค่าอาหาร คนที่ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดก็จะมีค่าโรงแรมครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการเล่นน้ำภาคค้าปลีกก็จะดูคึกคักค่อนข้างดี นี่เป็นช่วงที่หลายคนรอคอยอยู่ด้วยซ้ำเราจะเห็น festival หรือว่าเทศกาลใหญ่ๆ จัดตามจุดต่างๆ ทั้งกรุงเทพมหานครและก็เมืองอื่นๆด้วย เชื่อว่าน่าจะทำให้เห็นเงินสะพัดไม่น้อย เงินสะพัดในมุมของ ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มองว่าจะเกิดเม็ดเงินสะพัดประมาณสัก 134,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4.5% ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นฝั่งหอการค้าไทยที่มองว่าแผ่นดินไหวไม่กระทบสักเท่าไหร่ แล้วตัวเลขของสงกรานต์น่าจะยังดี แต่สิ่งที่น่าคิดในมุมของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็คือคนไปเล่นสงกรานต์ล่ะครับ แต่ค่าใช้จ่ายอาจจะต้องรัดเข็มขัดมากยิ่งขึ้น มีตัวเลขที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมกิจกรรมที่คนจะไปทำช่วงสงกรานต์มีอะไรกันบ้าง หลักๆ 62% บอกว่าจะไปไหว้พระทำบุญ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขณะที่เล่นน้ำสงกรานต์ไปเล่นกันจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก 31% จัดเลี้ยงสังสรรค์ 26% พักผ่อนอยู่บ้านอยู่เฉยๆ กลับไปบ้านต่างจังหวัดก็พักผ่อน 25% ขณะที่การวางแผนการท่องเที่ยว ถือว่าคนตั้งใจจะเดินทางไปท่องเที่ยวถึง 72% หอการค้าบอกสูงที่สุดตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดตั้งแต่ปี 2562 ดังนั้นบรรยากาศคึกคักไหมจะคึกคัก แต่การใช้จ่ายอาจจะไม่เท่าเดิมเพราะคนระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นเงินสะพัดนี้ ถ้าไปไล่เรียงกันดูครับปี 2563 เงินสะพัดช่วงสงกรานต์ยังไม่ถึงแสนล้านแต่มารอบนี้ทางฝั่งหอการค้าบอกจะไป 130,000 ล้านครับส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการทางภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่ 9 เมษายนนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรคงจะต้องไปรอดูเพราะว่า ถ้าภาษีมีประเด็นจริงๆก็จะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มั่นใจนะครับกับเศรษฐกิจในวันข้างหน้าจะชวนคุณผู้ชมมาติดตามแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนอกจากฝั่งที่เป็นหอการค้าไทยฝั่งที่เป็น TTB หรือว่าทีมเศรษฐกิจของ TTB Analytics มองว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวจะกระทบกับความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวถึง 13.5% นี่คือฝั่งที่เป็นรายได้ที่ลดลงครับรายได้น่าจะลดลงจากเดิม 42,000 ล้านบาทในปีที่แล้วมาเหลือ 36,000 ล้านบาทในปีนี้อันนี้เป็นฝั่งของ TTB Analytics เพราะว่ายังมีปัจจัยที่เราจะต้องเร่งแก้ไขทั้งฝั่งที่เป็นผลกระทบและความเชื่อมั่นจากเหตุแผ่นดินไหวฝั่งที่เป็นข่าวกรณีของแก๊ง call center และสิ่งที่สำคัญครับก็คือตอนนี้เรื่องของความไม่มั่นใจกับเศรษฐกิจในวันข้างหน้าที่อาจจะทำให้การตัดสินใจมาเที่ยวมีประเด็นได้ก็เป็นมุมที่ยังแตกต่างกันนะครับของฝั่ง TTB Analytics กับฝั่งของหอการค้าและการท่องเที่ยว ไปไล่เรียงจากตัวเลขของ Air Asia Move ที่เขาพอจะทำให้เราเห็นภาพการเดินทางของคนช่วงสงกรานต์ยอดจองที่พักสูงสุด 35% อย่างที่กรุงเทพนะครับค่าที่พักเฉลี่ย 3,800 บาทตัวเลขก็ยังดูใช้ได้ครับขณะที่พฤติกรรมนักท่องเที่ยว 3 กลุ่มที่นิยมไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าไม่เพียงแต่ต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นช่วงที่คนมีกำลังซื้อดีๆจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะว่าจองเอาไว้ข้ามปีซื้อทัวร์ซื้อแพ็กเกจเอาไว้แล้วบ้างไปดูซากุระบานที่ญี่ปุ่นบ้างหรือว่าไปเที่ยวยุโรปบ้างนะครับ ไปเที่ยวกันในลักษณะแบบไหนแบบคู่รักไปกับแฟนไป2คนพอหรือว่าจะไปเป็นแบบคู่รัก 2-3 คู่ก็ได้นะครับไปเป็นกลุ่ม 77% ไปเที่ยวแบบคนเดียว 10% ดังนั้นคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศช่วงสงกรานต์มักจะไปกับแฟนนะครับอีกส่วนหนึ่งคือไปเที่ยวแบบ3คนขึ้นไป 8% ดังนั้นเราก็จะเห็นกลุ่มของคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็เริ่มเดินทางน่าจะตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้เป็นต้นไปครับหายไป2อาทิตย์ไปอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาทำงานกันต่อครับคุณผู้ชมครับดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญในมุมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำอย่างไรจะให้ความเชื่อมั่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์กลับมาเราอยู่เฉยๆไม่ได้ครับมันต้องมีอีเวนต์ต้องมีการสื่อสารการตลาดอย่างต่อเนื่องซึ่งทางททท.ก็ทำเรื่องนี้ในฝั่งที่เป็นการตลาดมาโดยตลอดเป็นหน้าที่หลักเลยนะครับ คาดการณ์แบบนี้ว่าจะมีมหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 จัดที่ไหนจัดที่ท้องสนามหลวงเลยครับแล้วจัดใหญ่ด้วยโดยที่คาดว่าจะมีคนร่วมงานนะครับที่เป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติประมาณ 800,000 คนด้วยกันตั้งเป้าว่าเฉพาะอีเวนต์นี้จะสร้างรายได้ถึง 3,200 ล้านบาทมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมของตัวอีเวนต์นี้ก็คือ งานนี้เราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วกับ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์อันนี้มีทั่วประเทศแต่ฝั่งที่เป็นมหาสงกรานต์ World Water Festival จัด 11 ถึง 15 เมษายนนี้ครับเริ่มก่อนด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ที่ท้องสนามหลวงแล้วก็จะแสดงศักยภาพของการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เราก้าวเป็น 1 ใน 10 ของสุดยอด festival ระดับโลก top 10 เลยครับของ festival ที่ใหญ่ที่สุดต้องมีสงกรานต์ของประเทศไทยโดย 800,000 คนที่ทางการเขาประเมินมาทางการท่องเที่ยวประเมินมานะครับเป็นคนไทยสัก 700,000 ครับต่างชาติสัก 100,000 คนส่วนไฮไลท์ที่สำคัญก็จะมีขบวนคาร์นิวัลสงกรานต์ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นขบวนสายน้ำบันดาลสุขขบวนสีสันแห่งฤดูกาลขบวนมหรสพวิถีมีโชว์ตุ๊กตุ๊กมีโชว์หมอลำซิ่งครับและวันที่ 12 เมษายนตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป มีงานใหญ่จะเริ่มต้นตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเคลื่อนขบวนไปถึงถนนราชดำเนินสิ้นสุดที่ท้องสนามหลวงครับแล้ววันที่ 13 เมษายนตอน 5 โมงเย็นก็จะมีแห่รอบท้องสนามหลวงแล้วก็จะจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนี่คือฝั่งของการท่องเที่ยวครับคุณผู้ชมที่จะสร้างความเชื่อมั่นกลับมาทำให้ประเทศไทยเราคึกคักดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้สิ่งที่น่าคิดก็คือกระทรวงคมนาคมที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกช่วยทำให้การเดินทางดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะจุดที่เป็นท่าอากาศยานของประเทศไทย 6 จุดนั่นแหละนะครับ ช่วงสงกรานต์คาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้บริการสนามบิน 3 ล้านคนด้วยกันปีนี้ขยับปรับเพิ่มขึ้น 20.5% เที่ยวบินไม่น้อยกว่า 18,000 เที่ยวซึ่งทางท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับคุณกิรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้เตรียมแผนเพื่อที่จะรองรับกับทุกหน่วยงานในการร่วมกันทำงานทำให้คนไทยเดินทางปลอดภัยต่างชาติเดินทางมาไทยก็ประทับใจมากยิ่งขึ้นซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขผู้โดยสารนะครับอย่างที่สุวรรณภูมินี่จะเยอะที่สุดเลยครับล้านกว่าคนดอนเมือง 800,000 กว่าคนนะครับเชียงใหม่ 230,000 คนภูเก็ต 400,000 คนหาดใหญ่ประมาณสัก 90,000 คนนี่เป็นตัวเลขที่ประเมินกันมาและเป็นข้อมูลที่รายการเศรษฐกิจ Insight รวบรวมทั้งฝั่งภาครัฐภาคเอกชนนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้พร้อมกับจะชวนไป ติดตามไปดูว่ามหาสงกรานต์ปีนี้คึกคักแต่คนระมัดระวังการใช้จ่ายแต่จะเป็นไปตามเป้าได้หรือไม่คงจะต้องรอดูกันครับ
เราก็หวังนะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาตามเป้าที่เราวางเอาไว้รวมถึงการใช้จ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามกันต่อนะคะมาดูกรณีของกรมธนารักษ์นะคะแล้วก็ท่อน้ำ EEC กันหน่อยค่ะอันนี้เป็นกรณีที่บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนนะคะหรือ East Water ได้ยื่นฟ้องกรมธนารักษ์อธิบดีกรมธนารักษ์ปลัดกระทรวงการคลังและก็ยังมีบริษัทวงสยามก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ร้องสอดให้เพิกถอนคำสั่งกรมธนารักษ์ที่แจ้งให้ส่งมอบทรัพย์สินโครงการท่อส่งน้ำหนองปลาไหลหนองค้อและโครงการท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่2วันที่ 3 เมษายน 68 ที่ผ่านมาค่ะ ศาลปกครองกลางพิพากษามีคำสั่งยกฟ้องในคดีดังกล่าวเนื่องจากบริษัทไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้องร้องนะคะ ทางนี้ค่ะทางศาลเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าตามพรบที่ราชพัสดุพ.ศ. 2562 บัญญัติให้กรมธนารักษ์มีหน้าที่และอำนาจในการปกครองดูแลบำรุงรักษาที่ราชพัสดุซึ่งเป็นอำนาจทั่วไปเท่านั้นมิใช่บทบัญญัติที่เป็นฐานให้มีอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครองดังนั้นการที่กรมธนารักษ์โดยอธิบดีมีหนังสือแจ้งให้ East Water ส่งมอบสินทรัพย์นะคะในส่วนของโครงการท่อส่งน้ำหนองปลาไหลหนองค้อและโครงการท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่2แก่กรมธนารักษ์ระยะภายในเวลา 60 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือดังกล่าวจึงไม่มีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองคำขอของ East Water จึงเป็นกรณีที่ศาลไม่อาจกำหนดบังคับให้ได้นะคะอีกทั้งการใช้หรือการนำที่ราชพัสดุออกจัดหาประโยชน์มีวิธีการดำเนินตามกฎหมายกระทรวงการคลังการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุพ.ศ. 2564 ซึ่งกรมธนารักษ์อาจนำที่ราชพัสดุออกให้เอกชนเช่าโดยทำสัญญาเช่าหรือทำเป็นสัญญาต่างตอบแทนอื่นหรือร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนทีนี้นิติสัมพันธ์ระหว่าง East Water กับกรมธนารักษ์ตามสัญญานะคะที่มีระยะเวลาเนี่ย30 ปีนับตั้งแต่ 1 มกราคม 37 จนถึงปี 2537 นะคะจนถึง 31 ธันวาคม 2566 เป็นสัญญาเช่าค่ะส่วนนิติสัมพันธ์ตามบันทึกการส่งมอบรับมอบที่ราชพัสดุโครงการท่อส่งน้ำนะคะทั้งที่หนองปลาไหลหนองค้อที่ระยองและจังหวัดชลบุรีเนี่ยลงวันที่ 30 ตุลาคม 2540 และตามบันทึกนะคะโครงการท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่ 2 วันที่ 9 ตุลาคม 2541 ที่ยังไม่ได้ทำสัญญาเช่าต่อกันมีลักษณะเป็นสัญญาต่างตอบแทนอื่น ฉะนั้นสิทธิและหน้าที่ของกรมธนารักษ์และ East Water ก็ต้องเป็นไปตามที่มีการตกลงกัน กรณีที่ East Water ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามหนังสือที่กรมธนารักษ์ได้แจ้งดังกล่าว กรมธนารักษ์ก็อาจจะใช้สิทธิทางศาลขอให้ศาลบังคับให้ หรืออาศัยคำพิพากษาของศาลแสดงการเจตนานะคะของ East Water แต่กรณี East Water ซึ่งเป็นฝ่ายครอบครองทรัพย์สินอยู่นำคดีมาฟ้องต่อศาล เช่นกรณีนี้นั้นก็อาจจะต้องมีการตามดูกันต่อไปค่ะ
นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ คุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ